ดังนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ว่าศีลของเรามั่นคงบริสุทธิ์ เป็นพรหมได้ แต่ยังดีไม่พอ ควรจะต่อให้มองเห็นว่า โลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ การวนขึ้นข้างบนนี่มันก็ดีแล้ว แต่ดีไม่พอ วนไปวนมา ก็กลับต้นมาใหม่ มาเจอไอ้โลกคนที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความหลอกลวง เต็มไปด้วยความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ก็ตัดสินใจว่า ถ้าตายคราวนี้นั้น เราไม่ต้องการอะไร ต้องการไม่มาเกิดเป็นคน เพราะมันยุ่ง และก็ไม่ต้องการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม เพราะอยู่ไม่นาน เป็นสุขไม่นาน ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นคน เราต้องการอย่างเดียวคือ พระนิพพาน